ไอ้สุดรอสุดรอมานี่สุดรอมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วโอ้ กินอะไรกินอะไร กินอะไรกินอะไร โอ้นี่หงอนหนูเริ่มงอกกันนะครับอ่า เป็นไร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  เป็นไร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  อ่าเป็นไรเป็นไรเป็นไร กินอะไรกินอะไรเอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาเออไม่มีอะไรกินมะละกอ ไม่มีอะไรกินมะละกอ ไม่มีอะไรกินมะละกออาบน้ำอาบน้ำไหมอาบน้ำไหมอาบน้ำไหม ไม่มีอะไรกินมะละกอ อะไรนะ มีความเป็นไปได้นะ หือ หือ มีความเป็นไปได้นะ อืม เอาไหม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  เอาไหม เออเอาไหมเออนักเลงนักเลงอืมเอาไหมเอาไหม เร็วเร็วขอบคุณก่อนเร็วจะล้างกรงให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณครับ กุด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 อู้